คือเมื่อคืนเนี่ยคุย <coughs> ได้คุยได้สนทนา ได้ฟังคำของรักษาการเจ้าคณะอำเภอวัดนาหลวงเนี่ยนะ เพิ่นก็ว่าโอ้มาแต่ไกลเพิ่นก็ถามเคยอยู่เคยปฏิบัติเคยเฮ็ดนำกันมาแต่โดนหลายปี ได้ยินข่าวว่าสิมาซื่อๆก็อบอุ่นล่ะ มันคนเคยทำบุญร่วมกันเนี่ยบ่ได้ยากได้ไหมออก บ่ได้ยากมันอบอุ่นสบายใจ ผู้มาก็ถึงแม้ว่าจะลำบากก็มาด้วยสบายใจ ผู้ต้อนรับก็อบอุ่นใจ เพราะนั้นก็เลยว่าโอ้มาเพื่อเผยแผ่ มาให้คุณงามความดี เหมือนฝนตกปีละครั้ง อยู่ซุ่มเย็นๆ วันนั้นครูบาอาจารย์ผู้มา ถ้อยคำที่จะผมกล่าวต่อไปนี้นะครับเป็นคำสำหรับผู้ใหม่จะเป็นส่วนมากผู้เก่าก็ขอโอกาสได้ก็น้อยได้ เพื่อเอื้อเฟื้อเนาะเนี่ยคือการสืบทอดนะครับเนี่ยคณะสงฆ์เราสืบทอดด้วยอย่างนี้นะครับตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์มา เป็นยุคนะ 2,600 นะครับเนี่ย ถ้าพูดไปถึงเลยไปก่อนจะปรินิพพานเนี่ยมันเป็น 2,600 นะ 2,569 ใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็เนี่ยแหละครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเถรวาทของเราเนี่ยจากครูบาอาจารย์สู่ครูบาอาจารย์ เพราะนั้น ศีลก็ดีสมาธิก็ดีภาวนาก็ดีเนี่ยก็จะสืบทอดมาอย่างนี้นะครับ เป็นพระไม่มากก็เป็นพระปานกลางแล้วก็เป็นพระเถระจากนั้นก็ล่วงโรยไปรุ่นต่อมาก็มาเพราะนั้นถ้อยคำเหล่านี้จึงอยากกล่าวเอาไว้ อย่างนี้นะพ่อขาวแม่ขาวด้วยฟังด้วยกันเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ที่อยู่ด้วยกันเลยแต่ว่ามันแยก หญิงแยกชาย แยก ขาวแยกเหลืองเฉยๆแต่สภาวะของธรรมเนี่ยอันเดียวกันนะ เพราะอะไรรู้ไหม พระอานนท์ไปทูลถามพระพุทธเจ้าตอนที่จะบวชนางประชาบดีโคตมีเนี่ย พระพุทธเจ้าข้าธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้บรรลุได้ถึงได้ตรัสรู้เฉพาะผู้ชายแค่นั้นแหละผู้หญิงเนี่ยเขามีโอกาสไหม เพิ่นบอกว่าไม่ได้เรียกหญิงเรียกชายหรอกผู้หญิงก็มีโอกาสที่จะได้ตรัสรู้นั้น พระอานนท์ก็เลยขอพรว่าขั้นว่าสั้นบวชให้เพิ่นแหน่ประชาบดีโคตมีนะอีโตนเพิ่นย่างเท้าเปล่ามาแต่กบิลพัสมาอยากบวชเพราะว่าลูกหลานก็บวชเบิดละบ่มีผู้ใด สงเคราะห์เพิ่นแหน่เพิ่นเบิ่งแย่ง พระพุทธองค์ตั้งแต่ข้าวเป็นเจ้าชายพุ่นฮักแพงหลาย พระพุทธเจ้าเพิ่นยังให้รับครุธรรม8ประการและจึงได้เกิดนางภิกษุณีขึ้นมา อันนี้ก็คือว่าธรรมะก็คือการสัตรุธรรมเนี่ยศีล สมาธิภาวนาเป็นอันเดียวกันสภาวะธรรมอันเดียวกัน เพราะนั้นเวลากล่าวเนี่ยก็จะกล่าวทั้งหมด เรามาเข้ากรรมนะครับหลวงพี่พ่อขาวแม่ขาว เพราะนั้นมาเข้ากรรมนี่ก็คือภาคภาวนาเนี่ยเพิ่นสิเว้าถึงภาวนา ภาคภาวนาเป็นหลัก เป็นหลักเกณฑ์ภาวนาเพราะนั้นในบริเวณของเขตวัดของเราเนี่ยเป็นเขตภาวนาแล้วก็ทุกวินาทีเป็นภาวนาทั้งหมด ผู้ที่เพิ่นมาใส่บาตรหรือเพิ่นที่เว้าอยู่ข้างนอกว่าโอ้เพิ่นเข้ากรรมอยู่เพิ่นภาวนาอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้เด้เว้ายามใดก็ว่าจั่งซี้แหละครับเพิ่นบ่ได้ว่าโอ้ยตอนนี้เพิ่นเข้าห้องน้ำอยู่เพิ่นพักผ่อนอยู่ไม่ได้ว่า เพราะนั้นการภาวนาเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับหลวงพี่เพราะนั้นเรามาเนี่ยเราจะได้4สภาวะเนี่ยการเจริญนะภาวนาคือพัฒนาทำให้ดีขึ้นทำให้มีขึ้นมากขึ้นดีขึ้นภาวนา ภาษาชาวบ้านเขามาเปลี่ยนเป็นพัฒนา ครับภาวนาเนี่ยนะ มันจะมี1ภาวิตาภาวิตกาย2ภาวิตศีล3ภาวิตจิต4ภาวิปัญญา ภาวิตะภาวิตาภาวนาเนี่ยนะ กายครับเข้ามาเนี่ยมาพัฒนากาย พัฒนากายก็คือรูปเรานี่แหละยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถหลักใช่ไหมครับกินดื่มทำผู้คิดก็ว่ากันไปทุกอย่างล้วนต้องมาพัฒนา หลวงพี่ใหม่นะครับ บ่เคยย่างบ่เคยเดินบ่เคยนั่งแบบนี้ จะมีความรู้สึกเมื่อยแห้งหลายวันที่1วันที่2วันที่3ไปนะครับมันสิเมื่อยมันสิเพลียผิดปกตินะหลวงพี่เด้อ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยก็นอนบ่หลับมันผิดหม่อง ครับนอนบ่หลับอาหารก็ค่อนข้างก็ไม่คุ้นเคยนะครับข้าวต้มนี่บางท่านนี่ไม่บ่ถูกธาตุกับข้าวต้มเนี่ยผิดกระบุญยังไงเลย แล้วร่างกายท่านก็จะเกิดอาการเพลียเพราะนั้นสู้นะครับหลวงพี่ สู้อดทนนะครับวันที่4วันที่5ไปเนี่ยมันจะเบาครับ เนี่ยมาพัฒนากายกายในขณะที่ยืนหนอนะครับหลวงพี่เป็นยังไงครับผม ขวาย่างหนอเดินนะครับบ่คือย่างไปทางย่างมาธรรมดาเด้ ช้าๆแต่เหนื่อยนะครับนั่นนะถ้าจิตเราเอาเคร่งเครียดเกินไปมันจะเหนื่อยครับ ถ้าปล่อยวางเกินไปก็จะหลับอยู่เรื่อยเลยนะเพราะนั้นเรามาพัฒนาครับมาภาวนายืนภาวนาเดินภาวนานั่งภาวนา ในขณะที่ฉันก็ภาวนาครับ ภาวนาตัวนี้ก็คืออะไรครับภาวนาอะไรภาวนาก็คือสติครับ สติถ้าโดยนักธรรมชั้นตรีก็คือความระลึกได้สัมยาความรู้ตัวใช่ไหมครับสติเนี่ย ภาษาบ้านเฮาว่าหูเมียคิง ยืนก็รู้ว่าตนเองยืนนะครับเนี่ย เดินก็รู้ว่าเดิน สัมปชัญญะก็ว่าเดินยังไงก้าวยังไงย่างยังไง กำกับเข้าไปอีกครับชัดเข้าไปอีก เนี่ยเขาเรียกว่าภาวนาครับ เพราะนั้นในขณะที่เราปฏิบัติร่วมกันอยู่เนี่ยมานั่งอยู่เนี่ยก็รู้ว่านั่งนะครับเนี่ย นั่งก็รู้ว่านั่งภาวนา สติก็คือรู้ว่านั่งฟังและได้ยินเสียงตัวนี้ครับ เพราะนั้นทุกอย่างนะครับตั้งแต่เช้ายันค่ำค่ำยันเช้าเป็นภาวนาทั้งหมด มาด้วยกันทำด้วยกันนี่แหละได้ทั้งหมดนั่นแหละแต่มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าการที่เราจะตั้งใจทำตรงนี้ให้ได้มากขนาดไหน วันนั้นหลวงพี่ก็ตั้งใจอุตสาหะมาจากบ้านหลายกิโล แล้วก็บอกโยมไว้เลยว่ามาปฏิบัติมาภาวนาเพราะนั้นก็ให้ตั้งอกตั้งใจนะครับ กายภาวนานะกาวิตกายภาวิตกายให้เจริญขึ้น ภาวิตศีลครับ ภาวิตศีลนี่ก็คือในส่วนของอวาจาก็แล้วกันศีลนี่ก็คือกายวาจา ส่วนศีลที่เรากำหนดสมาทานกันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยศีลนะโยมเนี่ยนะ5 ข้อนั้นนะ ก็เป็นอีกศีลกองหนึ่งของแม่ชีก็เป็น8 ข้อนี่ก็เป็นอีกกองหนึ่งของพี่เณร10นั้นก็เป็นอีกกองหนึ่งของครูบาอาจารย์227นี่ก็เป็นอีกกองหนึ่งตอนนี้เรามาภาวนาศีลตัวนี้ ภาวนาครูบาอาจารย์ก็วุฒานวิธีครับในการที่จะทำให้ดีให้ใสให้สะอาดให้ขาวหมดจดรอบคอบขึ้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่จริงๆเรามาภาวนาศีลนี่ก็คือเอาวาจา วาจาในขณะที่เราอยู่นี้ ถ้าจะดีจะงามนะครับ ปิดเลยก็ดีเลยนะ หรือ พูดให้น้อยแล้วก็ค่อยๆ เบิ่งคนมีศีลเนี่ยเบิ่งคือย่างกะงามค่อยๆลุกนั่งยืนค่อยๆเวลาเว้าก็เว้าบ่มันไปถึงกับว่าเว้าคำหยาบเว้าคำส่อเสียดเว้าคำตั๋วเว้าคำ หยาบเอียงใดอันนั้นก็เป็นศีลอีกอย่างหนึ่งแต่ศีลจริงๆแล้วก็คือการที่พูดด้วยอาการอันสำรวม ศีลนี่คือสำรวมนะเวรมณีนะเวรมณีนะเว้นคือการสำรวม สำรวมกายสำรวมวาจาแล้วบัดนี้หลวงพี่ เคยเว้า กันเว้าน้อยลง แล้วก็เว้าค่อยพร้อม เพราะสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเข้าไปมันจะเงียบ มันเงียบเมื่อคืนนี้รักษาการท่านใช้คำนี้ สงบคือบุญวุ่นวายคือบาปฟังไว้แวบๆอยู่ สงบนี่คือบุญวุ่นวายนี่คือบาปนะเพราะฉะนั้นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นร้อยๆเนี่ยนะจะสงบเงียบเลยนี่ยินเสียงไก่เนี่ยแหละก็ อยู่นี่แหละนอกนั้นก็คือจังบ่มีอีหยังเด้แต่เข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โหเต็มลานธรรมเดินด้วยความสงบได้ยินแต่เสียงนำ อย่างเงี้ยภาวนา ภาวนาวาจาการกล่าวการใช้กาย เป็นภาวิตศีล ภาวิตกิจภาวิตกิจนี่ก็คือ สติ สติตัวนี้ก็จะทำกำหนดให้เกิดความตั้งมั่น ในอิริยาบถนั้นๆ ถ้าในภาคนั่งท่านหลวงพ่อพระครูท่านก็จะให้เรากำหนด เราก็กำหนดตามท่าน ได้เท่าไหร่ก็สมาธิเราก็ได้เท่านั้นตั้งใหม่ บางท่านที่ท่านชำนาญแล้วอันนั้นก็สาธุเป็นบุญของท่าน เป็นกำลัง แห่งเราด้วย แต่เราผู้ใหม่นะครับอย่าท้อแท้เลย ท่านผู้ที่ชำนาญแล้ววัดสีแล้ว คล่องแคล่วแล้วท่านก็เริ่มจากเรานี่แหละ คนที่เขามีเงินล้านเขาก็เริ่มจาก10 20 30ก็จะถึงล้าน คนที่มีสติมากท่านก็เริ่มนี่แหละล้มลุกคลุกคลานเหมือนกับเรานี่แหละก่อนที่จะเป็นผู้ใหม่ก่อนที่จะเป็นผู้เก่าก็เป็นผู้ใหม่มาก่อน ก่อนที่จะเป็นผู้มีพรรษามากก็เป็นผู้มีพรรษาน้อย ส่วนเพิ่นสิเฒ่าได้ปานนั้นเพิ่นก็หนุ่มๆคือเฮานี่แหละเพราะนั้นอย่าไปคิดว่าโอ้ยเพิ่นคือดีแท้เฮาคือบ่ดีคือเพิ่นอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ ท่านผ่านมาแล้วเรานี่ก็คือกำลังจะไปตามนั้นให้ตั้งอกตั้งใจเอามันอยู่ที่ความตั้งใจนี่แหละ เจตนานี่แหละ ไม่มีอะไรเกินนี้นะครับ เพราะนั้นความตั้งใจความเพียรความภาวนาอย่างเต็มที่นี้ไม่มีอะไรทัดทานได้เพียงแต่ว่าเราก้าวข้ามไม่ได้อันนี้ก็คือภาวิตศีลนะครับได้ชำระในส่วนที่เป็นสิกขาบทศีลด้วยแล้วก็มาทำความเพียรที่เป็นสิกขาใหม่เนี่ยบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยนะครับเนี่ยภาวิตศีลภาวิตกิจ